ครับ มาดูต่อข้อ สามสิบ นะครับ น้องอ่านโจทย์นะครับ ครับ มาดูกันเลย ถ้าไฮเปอร์โบลา x กำลังสองเท่ากับ b กำลังสี่ y กำลังสองบวกสิบเอ็ด สัมผัสกับพาราโบลา y เท่ากับ x กำลังสองบวก a แล้ว a บวกสามสิบสอง b กำลังสองจะมีค่าน้อยที่สุดเป็นไปได้เท่ากับเท่าใด ข้อนี้ก็ต้องใช้ ต้องใช้แคลคูลัสและใช้เรื่องของภาคตัดกรวยมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้สมการไฮเพอร์โบลามาใช่ไหมครับ โจทย์ให้ไฮเพอร์โบลามานะครับ คือตัวนี้ ซึ่งสัมผัสกับเจ้าตัวนี้ คำว่าสัมผัสแปลว่าอะไร สัมผัสแปลว่าต้องมีจุดร่วมเพียงแค่จุดเดียวนะครับ แสดงว่าสมการนี้พอน้องนำมาแก้รวมกันจะต้องมีรากเพียงรากเดียวจริงไหมครับ อันนี้จะต้องมีรากเพียงรากเดียว ถ้าพี่มองดูสมการนี้พิจารณาสมการนี้ y เท่ากับ x กำลังสองบวก a พี่เขียนใหม่ได้เป็น x กำลังสอง ก็คือลบ y เอ่อ ก็คือ y ก็คือ y บวก เอ่อ ลบด้วย a ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็แทนลงไปในสมการแรก ลงไปในตัวแรกนะครับ ก็จะได้ว่า x กำลังสองคือ y ลบ a มีค่าเท่ากับ b กำลังสี่ y กำลังสอง บวกหนึ่ง คราวนี้แก้ใหม่จะได้เป็น b กำลังสี่ y กำลังสอง บวกด้วย y บวกด้วยหนึ่งบวก a เท่ากับศูนย์ อันนี้ต้องมีรากเพียงหนึ่งรากเพราะมันเป็นจุดสัมผัสใช่ไหมครับ ถ้ามีรากหนึ่งรากแสดงว่าอะไร น้องยังจำได้ไหมว่าถ้าสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c รากของสมการคืออะไร รากของสมการรากของสมการ y เท่ากับศูนย์มีอะไรบ้าง รากของสมการ y เท่ากับศูนย์ก็คือจับอันนี้เท่ากับศูนย์นะครับ ก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบด้วย root b กำลังสองลบ สี่ ac ส่วนด้วย สอง a ถ้าจะมีรากเพียงรากเดียว แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นศูนย์พูดง่ายๆก็คือใต้กรณต้องเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นที่นี้คืออะไร a คือตัวนี้ b คือหนึ่ง c คือหนึ่งบวก a เพราะฉะนั้น b กำลังสองคือหนึ่งกำลังสองลบสี่ a คืออะไร a คือ b กำลัง a คือ b กำลังสี่ c คือหนึ่งบวก a ใช่ไหมครับ b กำลังสี่แล้วก็หนึ่งบวก a ตัวนี้ต้องมีค่าเป็นศูนย์ก็แก้นะครับ ได้เป็นหนึ่งจะได้เท่ากับสี่ b กำลังสี่คูณกับหนึ่งบวก a เพราะฉะนั้นพี่จะแก้หา a มา a ของพี่จึงมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน สี่ b กำลังสี่ลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นค่า a เท่ากับหนึ่งส่วน สี่ b กำลังสี่ลบหนึ่งจะทำให้สมการไฮเพอร์โบลาสัมผัสกับพาราโบลาพูดง่ายๆมีรากเพียงแค่รากเดียว แต่โจทย์ต้องการหาค่าต่ำสุดก็คือต้องการ minimize ตัวนี้ใช่ไหมครับ แต่เรามีเงื่อนไขแล้วนี่ว่า a คืออะไร a คือหนึ่งส่วน สี่ b กำลังสี่ลบหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วบวกด้วยสามส่วน สามสิบสอง b กำลังสองเพราะฉะนั้นโจทย์ก็ต้องการ minimize ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวแปร เพราะฉะนั้นถ้าพี่มองตัวนี้ให้เป็น เอฟ บี นะครับ ใช่ไหมครับ พี่จะหาค่าต่ำสุดตัวนี้ทำไง พี่ก็ต้อง take อนุพันธ์ใช่ไหมครับ อันดับหนึ่ง อันนี้ก็กลายเป็น b กำลังสามบวกกับศูนย์บวกด้วยหกสิบสี่ b ใช่ไหมครับโอ้ขอโทษทีนะครับ ตรงนี้ต้องเป็น เอ่อ ขอเขียนใหม่ ขออนุญาตเขียนใหม่นะครับ ตรงนี้ขอโทษที พี่เขียนใหม่ minimize a บวก สามสิบสอง b กำลังสอง เมื่อกี้พี่แทนค่า a เข้าไปผิด a ของพี่ไม่ใช่ มันต้องเป็นหนึ่งส่วน สี่ b กำลังสองทั้งหมดนะครับหนึ่งส่วน สี่ b กำลังสี่นะครับ ไม่ใช่หนึ่งส่วนสี่คูณกับ b กำลังสี่อันนี้ต้องระวัง บวกกับ สามสิบสอง b กำลังสอง อันนี้ให้เป็น เอฟ บี ถ้าต้องการ minimize ก็ต้อง take derivative นะครับ อันแรกหนึ่งส่วนสี่อยู่ของมันดีๆ b กำลังลบสี่ดึงลบสี่ลงมา นะครับดึงลบสี่ อันนี้เป็น b กำลัง ลบห้า นะครับ อันนี้เป็นศูนย์อันนี้ก็บวกด้วยอะไร หกสิบสี่ b นะครับ ซึ่งต้องจับเท่ากับศูนย์อันนี้คืออะไรลบหนึ่งส่วน b กำลังห้า บวก หกสิบสี่ b ต้องเท่ากับศูนย์ ทำต่อ น้องจะได้ว่าศูนย์ ย้ายข้างสมการเลยนะครับเป็นหนึ่งส่วน b กำลังห้า มีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ b อันนี้งงไหม เพราะฉะนั้นพี่จะได้ว่าอะไร พี่จะได้ว่า b กำลังหกมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนหกสิบสี่ หรือพูดให้ b คืออะไร หนึ่งส่วนหกสิบสี่ ยกกำลังหนึ่งส่วนหก หรือหนึ่งส่วนสองกำลังหก ยกกำลังหนึ่งส่วนหกหรือมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นถ้า b มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ a มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน สี่ b กำลังสี่ลบหนึ่งใช่ไหมครับ b กำลังสี่คือหนึ่งส่วนสิบหก ลบด้วยหนึ่ง a ก็เลยมีค่าเป็น ด้านล่างเป็นหนึ่งส่วนสี่ตบขึ้นไปเป็นสี่ลบหนึ่งมีค่าเป็นสามใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นได้แล้วว่าอะไร ได้แล้วว่า a เป็นสาม b เป็นหนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้ค่าต่ำสุดของมันคือ a บวกสามสิบสอง b กำลังสองซึ่งเป็นสิ่งที่เรากำลังหา a คืออะไรสาม สามสิบสองคูณกับ b กำลังสองคือหนึ่งส่วนสี่ ตัดกันเป็นแปด แปดบวกสามข้อนี้ก็เลยตอบสิบเอ็ดนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบสิบเอ็ดครับ ตอบสิบเอ็ดนะครับ อันนี้งงหรือเปล่า เราลองมา ทบทวนความรู้ใช้ในข้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับข้อนี้เขาก็บอกให้สมการสองสมการมาซึ่งบอกว่ามันสัมผัสกัน ถ้าสมมติว่าสองสมการนี้สัมผัสกันก็แสดงว่า มันจะต้องมีรากรากเดียว คือตัดกันที่จุดจุดเดียวหรือสัมผัสนั่นเอง เพราะฉะนั้นพอน้องรวมสองสมการนี้แล้วได้เป็นรูปมาเป็นกำลังสองน้องต้องจับใต้กรณมันเท่ากับศูนย์ แก้ออกมาเรื่อยน้องจะได้ความสัมพันธ์ว่า a เท่ากับหนึ่งส่วนทั้งหมด สี่ บี กำลังสี่แล้วก็ลบด้วยหนึ่งนะครับ จากนั้นโจทย์ต้องการให้เราหาค่าต่ำสุดของ a บวก สามสิบสอง b กำลังสอง แต่ a รู้แล้วว่ามันคือ หนึ่ง ส่วน สี่ b กำลังสี่ลบด้วย หนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็บวกอีก สามสิบสอง b กำลังสองตามที่โจทย์ต้องการไป คราวนี้ถ้าพี่ให้นี่เป็น fb น้องต้องการหาค่าต่ำสุดอันนี้ น้องต้องหาอนุพันธ์อันดับหนึ่งและจับเท่ากับศูนย์ ซึ่งเมื่อน้องหาอนุพันธ์อันดับหนึ่งและจับเท่ากับศูนย์น้องก็จะได้ว่า b ของเรานี่คือหนึ่งส่วนสองแต่ a ของเราคือหนึ่งส่วน สี่ b กำลังสี่ลบหนึ่งน้องก็ต้องแทนหนึ่งส่วนสองลงไป น้องก็จะได้ว่า a เป็นสาม b เป็นหนึ่งส่วนสอง เมื่อ a เป็นหนึ่งส่วนสาม b เป็นหนึ่งส่วนสองนี้คือกรณีที่อะไร หนึ่ง สอดคล้องกับเงื่อนไขที่ทำให้ไฮเพอร์โบลาสัมผัสกับพาราโบลาอันนี้ถูกแน่นอน น้องลองเช็คเองได้ ส่วนแล้วก็ทำให้ a บวก สามสิบสอง b กำลังสองมีค่าน้อยสุดด้วย ซึ่งพอน้องลองแทนลงไปแล้ว น้องก็จะได้ว่า a บวก สามสิบสอง b กำลังสองก็เท่ากับสามบวกด้วยแปดซึ่งมีค่าเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ สิบเอ็ด ครับ น้องก็ลองกลับไปดูอีกทีนะครับ